เราจะเอาความต้องการ ของพี่น้องประชาชนทุกคนเป็นที่ตั้ง เริ่มจากวันศุกร์นี้เลยเนี่ยครับผมจะลงพื้นที่จะไปขอนแก่นอุดรและหนองคาย เพื่อพูดคุยรับทราบปัญหาของพี่น้องประชาชนทุกคนเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติต่อไป อาทิตย์หน้า วันจันทร์ เราจะมีการแถลงนโยบาย ของรัฐบาล ต่อรัฐสภา
กราบสวัสดีครับเพื่อนพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาทุกท่านสำหรับคลิปนี้นะครับทางช่องของเฮาก็มาพร้อมกับข่าวสารสาระและสิทธิประโยชน์ต่างๆของพี่น้องคือเก่าครับ เพื่อนพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกันนะครับในวันพฤหัสบดีที่ 7 กันยายน 2566 ซึ่งกับผมยังมีข้อมูลเนื้อหาข่าวสารดีๆมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่า พี่น้องครับสำหรับคลิปนี้นะครับทางช่องของเฮาก็ได้มีข้อมูลข่าวสารดีๆนะครับจากทางรัฐบาลชุดใหม่ นั่นก็คือรัฐบาลเพื่อไทยนะครับนำโดยนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสิน สำหรับมาตรการดูแลและเยียวยาพี่น้องประชาชนทุกกลุ่มนะครับไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรชาวนาชาวไร่ รวมไปถึงพี่น้องประชาชนคนทั่วไป ซึ่งล่าสุดนะครับทางนายกรัฐมนตรีได้ยืนยันแล้วนะครับเตรียมลงพื้นที่ภาคอีสานทั้งนี้นะครับทางนายกรัฐมนตรียังได้แถลงนะครับถึงนโยบายของทางรัฐบาลชุดใหม่ที่จะออกมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในเร็วๆนี้ ซึ่งรายละเอียดนะครับจะเป็นจังไดนั้นเดี๋ยวมื้อนี้เรามาติดตามข่าวสารนี้ไปพร้อมกันครับ และก่อนที่ไปรับฟังรายละเอียดนะครับก่อนอื่นทางช่องของเฮาก็ต้องขอกำลังแรงใจจากพ่อแม่พี่น้องนะครับโดยการกดไลค์กดติดตามและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเอาไว้เพื่อทางช่องของเฮานะครับได้มีข่าวสารใหม่ๆพ่อแม่พี่น้องก็จะได้บ่พลาดข่าวสารและสิทธิการช่วยเหลือจากทางรัฐบาลนะครับ และอย่าลืมนะครับสำหรับพี่น้องท่านใดนะครับที่เพิ่งจะเข้ามารับชมข่าวสารในช่องของเฮาไม่ว่าจะเป็น FC ใหม่หรือว่า FC เก่านะครับที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามก็กดเอาไว้เลยนะครับเพราะว่าขณะนี้ทางช่องของเฮาก็ได้มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับให้การสนับสนุนมอบโทรศัพท์มือถือนะครับมาให้จำนวนหนึ่งเพื่อนำมามอบโชว์นะครับให้กับพี่น้องที่เข้ามารับชมข่าวสารและได้มีการกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือว่าแสดงความคิดเห็นนะครับซึ่งทางช่องของเฮาก็จะทำการแจกโทรศัพท์มือถือนะครับให้กับพี่น้องฟรีๆนะครับต่อเมื่อช่องของเฮามียอดผู้ติดตามครบจำนวน 500,000 ผู้ติดตาม และหลังจากที่มียอดผู้ติดตามครบจำนวน 500,000 ผู้ติดตามแล้วช่องของเฮานะครับก็จะทำการสุ่มตรวจหารายชื่อผู้ที่จะโชคดีนะครับที่จะได้รับโทรศัพท์มือถือในรอบนี้เอาไปไว้ใช้งานฟรีๆกันเลยนะครับ ส่วนโทรศัพท์มือถือที่แจกนะครับ ก็สามารถเอาไว้ใช้เล่นไลน์เล่น Facebook เอาไว้ดูสาระข่าวสารดีๆจากทาง YouTube หรือว่าจะไว้ลงทะเบียนรับเงินเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาลได้จังใดจังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ออกไปให้พี่น้องท่านอื่นได้รับทราบกันด้วยนะครับ ว่าไลน์ใหญ่ห้างครับพี่น้องครับเดี๋ยววันนี้มารับชมรับฟังข่าวสารดีๆกันได้เลยนะครับ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารดีๆนะครับจากทางเพจ Facebook ไทยคู่ฟ้า ซึ่งเป็นเพจของทางรัฐบาลนะครับโดยล่าสุดนะครับนายกเศรษฐาทวีสินก็ได้ออกมาแถลงนะครับถึงนโยบายที่จะออกมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในเร็วๆนี้ ซึ่งรายละเอียดนะครับจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ
สวัสดีครับพี่น้องประชาชนและสื่อมวลชนที่เคารพทุกท่าน วันนี้ผมได้นำคณะรัฐมนตรี เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทเพื่อถวายสัตย์และปฏิญาณตนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว กระผมและคณะรัฐมนตรี จะน้อมนำพระกระแสพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัว มาเป็นแนวทางในการปฏิบัติ ราชการต่อไป ผมขอยืนยันนะครับรัฐบาลนี้เป็นรัฐบาลของประชาชน และทุกท่านในที่นี้ มาวันนี้มาที่นี่ มาเพื่อเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนทุกคน รัฐบาลนี้เรามีความตั้งใจครับปัญหา มีมากมาย เราจะทำงานอย่างลืมความเหน็ดเหนื่อย ทุกวันทุกนาที เราจะเอาความต้องการ ของพี่น้องประชาชนทุกคนเป็นที่ตั้ง เริ่มจากวันศุกร์นี้เลยเนี่ยครับผมจะลงพื้นที่จะไปขอนแก่นอุดรและหนองคาย เพื่อพูดคุยรับทราบปัญหาของพี่น้องประชาชนทุกคนเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติต่อไป อาทิตย์หน้า วันจันทร์ เราจะมีการแถลงนโยบาย ของรัฐบาล ต่อรัฐสภา รัฐบาลนี้เราจะสร้างความชอบธรรมในการบริหารราชการแผ่นดิน ในระบอบพระ ประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ เป็นพระประมุข ด้วยการฟื้นฟูหลักนิติธรรม ที่เข้มแข็งมีประสิทธิภาพโปร่งใส ภายใต้หลักการที่มีส่วนร่วมของประชาชน รัฐบาลจะสร้างโอกาสความเท่าเทียมให้กับประชาชนเพื่อประเทศไทยเปลี่ยนผ่านไปสู่ประเทศที่มีความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืนในอนาคตครับ ขอบคุณครับ นัดพิเศษครับจะมีเรื่องเดียวครับอาจจะเป็นเรื่องของการที่เรามาพูดคุยกันเรื่องของการที่เตรียมตัวเรื่องแถลงนโยบายในวันจันทร์หน้าครับ ก็เรื่องเศรษฐกิจเป็นเรื่องสำคัญนะครับ ซึ่งรัฐบาลนี้ทุกท่านให้ความสำคัญนะครับ ขอไปพูดคุยกันเองในภายในรัฐบาลก่อนสำหรับพรรคร่วมเพราะหลายๆคนก็อาจจะหลายท่านเองก็อาจจะมีข้อคิดดีๆ เดี๋ยวขอไปพูดคุยกันอีกทีนึงก่อนภายในครับ แล้วเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบครับ ก็คงคล้ายกับเรื่องเมื่อกี้ครับ เราคงพูดคุยกันก่อนครับ เพราะว่ายังไม่มีโอกาสได้คุยเลยบาง รัฐมนตรีบางท่านเองก็เพิ่งเจอกันวันนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ขอโอกาสพูดคุยกันก่อนนะครับ แล้วเพราะหลายๆท่านก็ยัง มีข้อคิดดีๆ ก็เดี๋ยวอยากจะขอรับฟังก่อนนะครับ ผมว่ารัฐมนตรีทุกท่านที่ยืนในที่นี้ทราบถึงปัญหานี้นะครับ แล้วก็คิดว่าคงไม่เป็นอุปสรรคใดๆในการที่บริหารจัดการราชการครับ อะไรทำได้ก่อน อย่างที่ผมเรียนไปแล้วว่าอะไรทำได้ก่อน เราจะทำทันทีครับ คงแล้วแต่เรื่องมากกว่านะครับ บางเรื่องก็อาจจะใช้เวลานานนะครับ ต้องให้ความเป็นธรรมกับทางรัฐมนตรีทุกคนด้วย แต่ผมเชื่อนะครับว่ารัฐมนตรีทุกท่านเข้าใจ ตระหนักดีถึงปัญหาของพี่น้องประชาชนในวันนี้ทุกๆคนนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องการเร่งทำงานเรื่องการทำงานจนลืมความเหน็ดเหนื่อยเนี่ยไม่ใช่ประเด็นนะครับขอโอกาสให้รัฐมนตรีทุกท่านได้ทำงานก่อนแล้วกันนะครับ
ท่านนายกคะ 10,000 บาทนี้ใน100 วันได้เมื่อไหร่คะ
ยังไม่เคยบอกนะครับแล้ว100 วันนะครับ แต่พยายามทำให้ได้เร็วๆที่สุดนะครับ คิดว่าไม่เกินไตรมาส 1 ปีหน้าครับ ยังไงก็ทำครับ
อันนี้ก็คือยืนยันว่าจะจ่ายงวดเดียวทีเดียว
ใช่ครับ เป็นการจ่ายงวดเดียวครับ ผลเดียวครับ
Prime Minister, you said that this is the people's government and people's cabinet. Beyond the economic policies, how do you intend to unite the Thai citizens who are so divided right now?
I believe it is time that we should pull together and give this cabinet a chance to start working on all issues, whether it's economics, social, political.
ท่านนายกคะท่านนายกจะใช้หลักอะไรในการบริหารรัฐบาลที่ภาคไทยภาคการเมืองร่วมมือเพื่อให้มีความเป็นเอกภาพ
เราเป็นรัฐบาลของประชาชนนะครับ ผมเชื่อว่ารัฐมนตรีทุกท่านในที่นี้เข้าใจตระหนักดีถึงปัญหาที่เราเผชิญอยู่ปัจจุบันนะครับ คงไม่มีการแบ่งพรรคแบ่งพวกแบ่งฝ่ายแบ่งก๊วนแบ่งพรรคหรอกครับ อันนี้เอาประโยชน์ของพี่น้องประชาชนเป็นที่ตั้งครับ
นายกคะในการเดินทางไปร่วมประชุม UNGA ที่จะถึงเนี่ยค่ะท่านจะบอกกับประเทศต่างๆไหมหันกลับมาสนใจประเทศไทย
มีหลายๆเรื่องนะครับ ก็ต้องไปพูดคุยกันนะครับ แล้วแต่เรื่องที่เราจะไปเจอกับผู้นำในหลาย ๆ ประเทศนะครับ แล้วอาจจะมีเจอนักธุรกิจด้วยเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวขอเพิ่งเริ่มเข้ามาเดี๋ยวขออนุญาตเตรียมงานก่อนนะครับ
แล้วนโยบายเรื่องการทำประชาม
ครับวันนี้เดี๋ยวขอแถลงนโยบายเป็นนโยบายวันจันทร์หน้าเลยจะทราบนะครับมีรายละเอียดให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะคุยกันในการมอบหมายนโยบายครับคอยสักครู่ครับนะครับ ครับมีวางตัวไว้แล้วต้องพูดคุยกันครับเพราะเป็นรัฐบาลของประชาชนนะครับไม่ใช่เราอยู่ดีจะตัดสินใจไม่ได้ต้องถามความเห็นของรัฐมนตรีทุกท่านนะครับ
ท่านนายกคะท่านนายกก็คือรัฐบาลความหวังของประชาชนนี้ท่านนายกพอจะบอกได้ไหมคะว่าปีหนึ่งหรือกี่เดือนท่านที่มั่นไว้ว่าประชาชนรอต่อไปแล้วจะกลับมา
เป็นคำถามที่ผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนทุกคนก็อยากจะทราบนะครับ วันนี้เนี่ยเรื่องของปัญหาปากท้องเป็นเรื่องใหญ่ที่สุดเรื่องหนึ่งที่ประเทศเรากำลังเผชิญอยู่นะครับ ทุกๆวันผมมั่นใจว่ารัฐมนตรีทุกท่านจะทำงานอย่างหนักนะครับจะพยายามเข็นนโยบายออกมาที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนทุกคน บางอย่างทำได้เร็วบางอย่างทำได้ช้าแต่จะไม่เอามาเป็นข้ออ้างในการที่จะไม่ทำทั้งหมดอะไรทำได้เร็วเราจะรีบทำก่อนครับนะครับ
ท่านนายกคะท่านนายกจะแถลงความประสงค์ไหมคะว่าที่ระหว่างทานข้าวกับรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทยที่บอกว่าถ้างานไหนทำไม่ได้ก็เปลี่ยนคนท่านนายกจะแถลงความไหมคะว่าเราก็เปลี่ยนคนมา
ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นนะครับผมหมายความว่าอะไรที่ทำได้ให้ทำไปก่อน นะครับอะไรถ้าเกิดว่ายังติดขัดอยู่บ้างก็ทำต่อไปแต่ไม่ใช่เหตุผลในการที่จะไม่ทำอะไรเลยนะครับ
เพราะฉะนั้นเราจะมีฮันนีมูนพีเรียดไหมคะว่าสักเท่าไหร่ที่ให้เสร็จว่าเริ่มงานเสร็จเลยในช่วง
ไม่มีครับจริงๆแล้วตั้งแต่เราเริ่มฟอร์มรัฐบาลนี้มาเราก็เริ่มลงพื้นที่เก็บข้อมูลจากพี่น้องประชาชนแล้วเพียงแต่ยังสั่งการบริหารจัดการแผ่นดินไม่ได้ นะครับอย่างผมจะลงไป วันศุกร์เสาร์นี้ก็เป็นการเก็บข้อมูลนะครับรวบรวมปัญหาเข้ามาต้องคอยแถลงนโยบายก่อนที่จะสั่งการได้ครับไม่มีหรอกครับฮันนีมูนพีเรียดครับเริ่มงานกันทันทีครับ อันนี้ขอไปดูก่อนครับ
ท่านนายกคะถ้าท่านนายกพูดให้ดังที่สุดเพื่อให้เข้าไปในเสียงเข้าไปในประชาชนตอนนี้อยากพูดอะไรบ้างคะ
เป็นอะไรที่ยากนะครับที่พูดประโยคเดียวนะครับ ผมขอให้เชื่อมั่นในรัฐบาลนี้ว่าพวกเรามีความตั้งใจจริงพวกเราตระหนักดีถึงปัญหาที่พี่น้องประชาชนเผชิญอยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของความแตกแยกทางด้านความคิดนะครับเรื่องนี้รัฐบาลเราจะให้ความสำคัญเท่าเทียมกันและพยายามเดินไปข้างหน้าแล้วก็จัดการกับปัญหาเหล่านี้ให้ได้โดยเร็วที่สุดครับ
ครับและนี่ก็เป็นการแถลงข่าวนะครับจากทางนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินนะครับที่ได้ออกมายืนยันนะครับเตรียมลงพื้นที่ภาคอีสานเร่งช่วยเหลือเกษตรกรเร่งช่วยเหลือประชาชนนะครับที่กำลังประสบปัญหาอยู่ขณะนี้ และหากพี่น้องนะครับมีข้อสงสัยหรือว่ามีข้อเสนอแนะฝากถึงทางรัฐบาลนะครับก็อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาเยอะๆนะครับ เพื่อผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่ทำงานในหน้าที่ตรงนี้อยู่ได้เดินทางเข้ามาเห็นคอมเมนต์ของพี่น้อง ท่านก็จะได้หยิบยกเอาไปพิจารณานะครับว่าพี่น้องประชาชนยังเดือดร้อนยังรอความช่วยเหลือจากทางรัฐบาลอยู่ จังใดก็อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาเยอะๆนะครับ ครับและนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดในสำหรับวันนี้นะครับจังใดนะครับทางช่องของเฮาก็ขอเป็นกำลังแรงใจให้พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาทุกท่านขอให้ได้รับการช่วยเหลือจากทางรัฐบาลกันสุขสุขคน มาพบมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับพี่น้องครับก่อนสิจากลากันไปในมื้อนี้กับผมนะครับก็ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงกับสุขสุขคนขอให้รับการช่วยเหลือจากทางรัฐบาลโดยเร็วไวและก่อนสิจากลากันไปในมื้อนี้กับผมก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ